โอ้ คักเลยครับบัดนี้ ปรุงมาเรียบร้อยครับ แจ่วเฮาก็ผ่านความฮ้อนมาเรียบร้อยครับ มา มาบัดนี้ มา คำแรกครับพี่น้อง ตับเลยครับ คะน้า เดี๋ยวชิมเสือตอนนี้นะครับ มา สามกษัตริย์เลยครับ จุ่มลงไปเลย โอ้ คักๆ พี่น้อง มา คำแรก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ พริก ขอโทษขออภัยคนที่มีกินดิบด้วยครับ แบบลูกเต๋าเลยครับมื้อนี้ ชิ้นลูกเต๋าเลยครับ มา ซดอย่างเดียวเลยมื้อ ครับ คะน้าครับพี่น้อง มา คักๆ เลยมื้อนี้ เอาอีกกันนะ โอ้โห นี่นะครับ มา ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบด้วยครับ สบายคอครับ ผักเองอะ อื้อหือ เหนียวอึ้งตึงเลย มา เนื้อเสือครับบัดนี้ เสือน้อยเกือกตมครับบัดนี้ คะน้าใหญ่ๆ นะครับ กรอบดีครับคะน้า โอ้ เด็ดแต่เนื้อเสือครับเลย โอ้ มา คะน้าอีกนะ ก็เสืออีกนะครับ เสือน้อยเกือกตมครับพี่น้อง มา เกือกตมมาเลยครับบัดนี้ โอ้โห เสือน้อยเฮา ผักกับหลายครับมื้อนี้ คำใหญ่ๆ เลย มา ตักหาบเลยครับ บัดนี้ ลาบเลย โอ้ เสือน้อยเลยครับ บาดนี้ เกิดตรงเนี้ย ครับ ครับพี่น้อง จุๆ เลยครับเนี่ย คะน้าน้อยลงไปเนาะ โอ้ มาครับนี่ครับ เกิดตรงมาเลยครับ ผักขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วห่อเสือครับอันนี้ ขมลำๆ ครับ เสือน้อยก็ของตัวนี้